สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพับเหรียญโปรยทานอีกแล้วจ้า อันนี้คือแบบเดิมนะคะที่เราเคยพับกันในคลิปที่แล้วนะ แต่วันนี้จะพามาพับ อีกทรงหนึ่งนะคะ คล้ายๆกันนะ แต่ว่าต่างกันนิดนึงเห็นไหม ใช้ริบบิ้นเหมือนกันนะ อันนี้ไม่ได้แบ่งเลยนะ แต่เราแต่มันดูเล็กกว่า แล้วก็กระทัดรัด แล้วก็ดูมินิกิ๊บเก๋มากกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เราจะมาพับตัวนี้กันนะคะ อันนี้แบบดั้งเดิมนะ อันนี้ตัวใหม่จ้า อันดับแรกนะคะ ตัดริบบิ้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็พับ พับริบบิ้นให้เหลื่อมแบบนี้นิดนึงนะคะ โดยรอบนี้เราจะเอาด้านสั้นนะคะ เอาด้านที่สั้นไว้ด้านบนนะ ด้านที่สั้นไว้ด้านบน เริ่มเลยจ้า ขึ้นฐานสี่เลยนะ เหมือนเดิมนะคะ จะ ไม่ค่อยพับช้านะ ขึ้นฐานสี่ทำเหมือนฐานส้ม จ้า แบบนี้นะคะ ทำเหมือนฐานส้มหมดเลยนะ ใครยังไม่เคยทำฐานส้มก็กลับไปดูคลิปฐานส้มได้นะคะ ช่องที่สาม จากนั้นก็กระชับริบบิ้น เห็นไหมคะ จัดกระชับให้ ได้ตามที่เรา คิดว่ามันพอดีแล้วนะ โอเค อืม ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็พลิก ชิ้นงานขึ้นมาโดย ใช้ตัวสั้นในการสอดนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีช่องตรงนี้เนาะ เราก็สอดไปเลยนะ สอด ค่ะ สอดเก็บเลยนะคะ สอดเก็บให้เรียบร้อยเลย โดยจะต้องมาโผล่ในเส้นเดียวกันนะคะ ในช่องเดียวกันกับอีกเส้นอีกด้านหนึ่งนะ จากนั้นก็ใช้ริบบิ้นสั้นเหมือนเดิมนะคะ ใช้ริบบิ้นจับด้านสั้นนะคะ สอดก่อนเลย ริบบิ้นตัวสั้น ตรงนี้เห็นไหมคะ จากนั้นก็เก็บเลย นะ แล้วก็ตัวสั้นนะคะ สอดเก็บ ค่ะ เส้นสุดท้าย ค่ะ จ้ะ คือจะตัด ใครจะตัดก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะยังไม่ตัดก็ได้เนาะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วต่อไป ตัวที่เราจะสอด เดี๋ยวตัดก่อนดีกว่าเนาะ ตัดก่อนดีกว่า ค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ตัด อือฮึ โอเค อ่ะ จะได้เห็นภาพชัดๆ เวลาสอดนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะ แบบนี้ ค่ะ สอดเกล็ดริบบิ้นเลย เห็นไหมคะ ทุกเส้นเลยนะ แบบนี้จะทำง่ายกว่า แล้วก็ประหยัดริบบิ้นมากกว่าด้วยนะคะ เพราะว่าใช้ริบบิ้นแค่ สี่สิบเก้า เซนเอง ค่ะ อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วเนาะ ต่อไป ทำเหมือนกันกับดอกบุญตานะคะ หมุน แล้วก็สอด แบบนี้ อืม กระชับด้วยนะคะ จัดเขา อ่า หมุน ทำเร็วไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ อืม ค่อยๆจับ กลีบสุดท้าย กดไว้ด้วยนะคะ เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ กรรไกรไม่ ไม่ค่อยคมละ กรรไกรไม่ค่อยคม <laughs> อุปกรณ์ก็สำคัญนะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ไปติดตัวตกแต่งอื่นๆได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ